สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมมี Mercedes-Benz บอกก่อนว่าเลขไมล์เพียงแค่ แปดหมื่น เท่านั้นนะครับ และคันนี้ Mercedes บอกว่าประหยัดน้ำมัน สี่สิบเจ็ดจุดหก กิโลเมตรต่อลิตร ถือว่าประหยัดมากๆ และถ้าวิ่งด้วยไฟฟ้านะครับ สามารถวิ่งได้ไกลประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ กิโลเมตร เท่ากับว่าสมมุติว่าคุณเดินทางนะครับ ไปส่งลูกไปโรงเรียนสัก สิบ กิโล ไปทำงานอีก ห้า กิโล วนกลับมารับลูกและกลับบ้านนะครับ วิ่งอยู่ สามสิบ กิโล คุณอาจจะแทบไม่ต้องเติมน้ำมันกันเลยทีเดียวนะครับ ก็ถือว่าช่วย save ค่าใช้จ่ายไปเยอะ รถคันนี้คือ Mercedes-Benz E สามห้าศูนย์ E ตัว Avantgarde รถปี สองพันสิบแปด จดทะเบียนปี สองพันสิบเก้า กับเลขไมล์เพียงแค่ แปดหมื่น ประกันแบตเตอรี่ยังเหลืออยู่ยาวๆ สบายใจได้แน่นอนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าคันนี้มีตำหนิอะไรไหมเริ่มจากที่สภาพตัวถังก่อน มาฝั่งนี้เลยลูก ด้านนี้ ไมล์แปดหมื่นนะครับ อ่าสังเกตพวกชิ้นโครเมียมอะไรต่างๆนะครับ ไม่มีรอยใดๆเลยนะครับ ตำหนิที่มีตรงนี้เลย ให้ดูหลักๆตำหนิอยู่นี้ นี่นี่ตรงนี้นะก็ เห็นปะมีเคยเบียดมาบ้างนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเราทำการเก็บงานให้นะครับ เพราะว่าล้อฝั่งซ้ายเนี่ยมันอยู่ใกล้กับฟุตบาทเนาะอาจจะมีแบบ จอดขนานใช่ใครๆก็ต้องเคยเป็นนะจอดขนานเอ้ยใกล้ยังใกล้ไม่ใกล้เรียบร้อยปากเรียบร้อยนะครับจัดฟุตบาทไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับอ่ามาดูต่อด้านหน้าด้านหน้า ด้านหน้าจะมีตำหนิสีบริเวณนี้นะครับ นิดหน่อยนี่ ตรงนี้ แล้วก็รอยขนแมวบริเวณนี้เห็นปะเห็นในกล้องไหมไม่เห็นหรอเออมันเล็กมากเนาะตรงนี้ ไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่านะครับ แต่แบบบางๆมากเลยนะครับ เนี่ยตำหนิหลักๆเนาะ แล้วก็อ่ะดูฝั่งนี้ต่อ อ่ะฝั่งนี้ล้อไม่มีเบียดนะ แล้วก็ชิ้นโครเมียมต่างๆนะครับ สมบูรณ์นะครับ ด้ามจับประตูข้างในด้ามจับประตูนี่มีมี สังเกตอาจจะมองไม่เห็นนะรอยขนแมวเห็นปะ เห็นรอยขนแมวไหม เนาะเนี่ยครับตรงนี้เดี๋ยวเราทำการเก็บงานให้นะ ตรงนี้มันอาจจะเกิดจากการที่เจ้าของเก่าเขาชอบใส่เครื่องประดับแล้วเวลาเปิดประตูอ่ะอาจจะมีวงมีแหวนอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ไปปุ๊บเรียบร้อยนะครับ เครื่องประดับไปขูดกับสีรถนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเราทำการเก็บงานให้นะครับ โอเคนะคุณผู้ชมอ่ะเรามาเริ่มที่ด้านหน้ากันเลย ไฟหน้าจะเป็นแบบ แอล อี ดี High Performance นะครับ ดูความขาวใสเท่ากันทั้งสองฝั่งหรือไม่นะดู เนาะแล้วคันนี้จะมีเซ็นเซอร์นะครับ ให้มารอบคันเลย รอบคันรูนี้จะเป็นตัวลากจูงนะครับ นี่นะครับ สามารถเอาตัวลากจูงข้างหลังมาเสียบคันตรงนี้นะ เพื่อลากขึ้นรถสไลด์ได้นะครับ อ่าแล้วก็ถัดมานะครับล้อจะเป็นล้อขอบ สิบแปด นะครับ คันนี้หน้ากว้างนะครับ ด้านหน้าจะเป็น สองสี่ห้า ด้านหลังจะเป็น สองเจ็ดห้า เนาะเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดฝากระโปรงแป๊บนึง ตัวยางเนี่ยจะเป็นยางปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ยังใช้ต่อได้อีกยาวๆนะครับถ้าเปิดฝากระโปรงขึ้นมาดูกันเลยดีกว่า นี่ครับเข้ามาสดๆร้อนๆยังไม่ล้างเลย คันนี้จะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน สองพัน ซีซี นะครับ ก็ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าให้พละกำลัง สองร้อยแปดสิบหก แรงม้านะครับ ก็ถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับ แล้วก็คันนี้นะครับ อย่างที่ผมบอกไปวิ่งด้วยไฟฟ้าเนี่ยก็ได้ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรนะ แล้ว Mercedes บอกว่าคันนี้ประหยัดน้ำมันนะครับ สี่สิบเจ็ดจุดหก กิโลเมตรต่อลิตร มาพร้อมกับเกียร์ เก้า G Tronic นะครับ โอเคนะ และในส่วนของโครงสร้างนะครับ ก็พามาดูกันนะน็อตฝากระโปรงคันนี้ไม่มีแกะขันไขนะครับดูด้านข้างเห็นไหมนี่ Mercedes คมๆนะครับ น็อตนะครับ เวลาดูน็อตแผงข้างเนี่ยผมบอกงี้ ถ้ามันเคยถูกถอดออกไปทำสีนะครับ สีจะไม่เสมอและข้อที่หนึ่งข้อที่สองนะครับ ถ้าสีเสมอหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ ถ้าคุณไม่มั่นใจเอานิ้วเนี่ยหมุนลงไปนะครับ สังเกตดูว่าโดยรอบเนี่ยมีความขรุขระไหมหรือมันเรียบเนียนนะครับ ถ้ามีความขรุขระอาจจะเป็นไปได้ว่าน็อตถูกแกะออกไปนะครับ แล้วก็อาจจะทาสีทับนะครับ แต่ความขรุขระมันจะมีให้เราสังเกตเห็นแน่นอน เพราะว่าถ้ามาจากโรงงานมันจะต้องแบบเรียบเนียนนะครับ อ่าถัดมานะครับดูด้านนี้ต่อนะครับ เช่นกันนะครับ ทำเหมือนกันทำเหมือนกันทำเหมือนกันทำทุกตัวเลยนะครับทำทุกตัวเลยอ่าตัวหนังสือคมๆเนาะนี่ Mercedes คมๆนะครับนี่น็อตไม่มีไขนะครับดูด้านหน้าต่อเลเวลมอกนะครับตัวนี้ผมอยากให้ดูให้สอดคล้องกับปีรถนะครับ เพราะว่ารถที่วิ่งอยู่ในประเทศไทยนะครับ ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีอากาศร้อนและก็ชื้นนะครับ ตามที่เราเรียนวิทยาศาสตร์ตอนประถมเนาะประเทศไทยอยู่ บริเวณเส้นศูนย์สูตรเนาะก็จะเป็นประเทศที่มีอากาศร้อนชื้นนะครับ เพราะนั้นพวกเลเบลพวกนี้สติกเกอร์พวกนี้จะเก่าไปตามกาลเวลา ถ้าสติกเกอร์ตัวนี้ใสเนี่ยผิดปกติมันต้องเหลืองแบบนี้นะครับ เท่านั้นนะถึงจะถูกต้องนะครับ ดูด้านหน้าฝากระโปรงนะครับ ซื้อ Mercedes-Benz อย่าลืมนะครับ serial มีหมด เห็นไหมครับ และดูให้มันสมมาตรพยายามหานะครับ ตัวเลขที่เหมือนกันเห็นไหมครับ พยายามหาตัวเลขที่เหมือนกัน มันจะต้องเหมือนกัน ไม่มีการบิดเบี้ยวต้องชัดต้องลึก ถ้ามันหายไปหมายความว่าไง อาจจะเคยชนบุบหรือเปล่า แล้วก็ตีออกมาถูกไหมพ่นสีทับมันเลยหายไปนะครับอ่าต่อนะครับ ตัวหนังสือต่างๆนะครับโดยเฉพาะพวกตัวเล็กๆแบบเนี้ยต้องใช้เครื่องมือจากโรงงาน Mercedes เนาะถึงจะเป็นแบบนี้ได้ถูกไหมครับอ่าอันนี้เป็นองค์ประกอบสำคัญในการดูรถนะครับ เบื้องต้นเลยแล้วกันนะครับ โอเคอ่ะถัดมาต่อนะครับเออลืมบอกผมว่ามี Mercedes-Benz ให้เลือกหลายคันนะ ที่มีอยู่ตรงนี้ก็มีหลายคันมากๆนะครับอ่ะ จี แอล เอ ก็มีนี่ นะครับ นี่มามา <laughs> เรามาดูรถเราดีกว่าลูกอ่ะนี่กระจกตรงนี้นะครับ ตรงนี้หลักๆนะครับผมจะเล่าให้ฟังว่าจะมีลายเซ็นอยู่สองท่านนะครับก็คือคาร์ล เบนซ์แล้วก็ลิมเดมเลอร์นะครับอันนี้เป็นคาร์ล เบนซ์นะครับแปลว่ากระจกนี้ไม่เคยแตกมาก่อนเลยนะครับเลเบลมอกเช่นกันครับอันนี้ผ่านแดดผ่านลมผ่านฝนเนาะอันนี้ชัดเลยเพราะว่ามันอยู่ด้านนอกของรถไอ้เมื่อกี้เลเบลนะมันอยู่ใต้ฝากระโปรงเนาะ อันนี้มาอยู่ด้านนอกของตัวรถ ถ้าสติกเกอร์ใหม่อ่ะผมบอกเลยนะครับว่าปลอมแน่นอนนะ ต้องดูพวก label พวกนี้ให้สอดคล้องกับปีรถด้วยเช่นกันนะครับ ถัดมาดูทางด้านท้ายนะครับนี่ครับทางด้านท้ายนี่คือช่องชาร์จไฟนะครับอยู่บริเวณนี้นะครับแล้วก็เซ็นเซอร์ผมบอกไปแล้วว่าให้มารอบคัน ตัวกล้องมองหลังนะครับ Mercedes-Benz จะเก็บกล้องมองหลังไว้ใต้ฝาปิด เท่ากับว่าทำไมรู้ไหมครับ กล้องเราจะใสอยู่ตลอดเวลาเพราะถูกเปิดออกมาใช้งาน เฉพาะตอนที่เราจะใช้งาน ตอนที่ไม่ได้ใช้เขาถูกเก็บขึ้นไป อันนี้คือเรื่องดีมากๆ แล้วก็ตรงนี้นะครับผมจะบอกให้นะครับ อี สามห้าศูนย์ อี เมื่อกี้ผมแจ้งว่ารถเป็นเครื่องยนต์ สองพัน ซีซี เนาะในสมัยก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็น บี เอ็ม หรือ Benz ยกอย่างเช่น บี เอ็ม สามหนึ่งหก บี เอ็ม สามหนึ่งแปด เอ่อ Benz E สองร้อย Benz E สองสองศูนย์ นะครับมันจะเป็นชื่อตามเครื่องยนต์เขาเนาะสมัยก่อนยุคเก่านะพอยุคหลังพอเริ่มมีเทอร์โบเทอร์โบอะไรขึ้นมานะครับก็จะอ่ะมีเรื่องการชดเชยค่าแรงอะไรก็ว่าไปเนาะอย่าง อี สองร้อย นะครับอาจจะใช้เครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด นะครับแต่สมัยก่อนถ้าเป็นรหัสนั้นอะสามหนึ่งหก ก็คือเครื่อง หนึ่งพันหกร้อย สามหนึ่งแปด เครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย เอ่อ ซี หนึ่งแปดศูนย์ อะไรเงี้ยก็คือเครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย อี สองร้อย เครื่อง สองพัน แต่ในยุคนี้นะครับมันมีการชดเชยเรื่องพวกนั้นนี่ไม่ว่าจะเป็นนี่ อี สามห้าศูนย์ E คือคลาสของรถยนต์เขารถ E คลาสเนาะสามห้าศูนย์ ก็คือถึงแม้รถจะเป็นเครื่องยนต์ สองพัน ซีซี แต่มีพละกำลังเท่ากับรถที่เป็นเครื่องยนต์ สามพันห้าร้อย ซีซี อ่ะจอดอยู่ด้านข้างเลยไอเนี่ย สามพันห้าร้อย ซีซี Original นะครับตัว อาร์ สามห้าศูนย์ นะครับนี่เห็นไหม เขาจะเขียนเลย อาร์ สามห้าศูนย์ เครื่องยนต์ สามพันห้าร้อย ซีซี วี หก จาก Mercedes-Benz นะครับอ่า get ไหมพี่ get เนาะอันนี้ก็เป็นความหมายนะครับการบ่งบอกของเขาแล้วกันเราเปิดฝาท้ายขึ้นมากันเลยดีกว่านะครับ นี่ครับฝาท้ายคันนี้เป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับที่เก็บสัมภาระท้ายนะครับจะเสียพื้นที่ไปกับที่วางแบตเตอรี่นะครับแต่มันก็ดูเป็นระเบียบนะในอีกแง่มุมหนึ่งนะครับดูเป็นระเบียบดีแท่งฉุกเฉินแน่นอนนะครับจะอยู่บริเวณนี้ซึ่งอยู่ครบนะครับฝาท้ายเป็นฝาท้ายไฟฟ้ากดปิดได้เลย โอเคเนาะอ่ะถัดเข้าไปดูต่ออ่ะเบาะท้ายนะตากล้องมาเลยลูกตากล้องมาเลย เปิดเบาะหลังขึ้นมาเลยนะครับ คันนี้จะเป็นเบาะหนังอาร์ติโก้ทั้งคันในสไตล์ของ Mercedes-Benz นะครับ Safety Belt มีมาให้สามตำแหน่งมีพนักวางแขนตรงกลางให้มาพร้อมนะครับแอร์แบ็กให้มารอบคันนี่ตรงนี้ก็จะมีที่วางแก้วด้วย นะครับ แล้วก็ด้านข้างนะครับนี่จะมีม่านเห็นไหมครับมีม่านข้างให้มาพร้อมนะมีม่านข้างลำโพงจะเป็น โอ อี เอ็ม เนาะถ้าเป็นแบบตัวท็อปๆก็จะเป็น Burmester นะครับ ด้านหลังจะมีช่องแอร์มาให้นะครับมีช่องชาร์จ ยู เอส บี มี power outlet ให้มาอีกต่างหากนะครับ อ่ะไปดูทางด้านหน้า ทางด้านหน้าก่อนจะนั่งเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับให้ดูสภาพของเบาะก่อนเบาะจะเป็นเบาะหนังอาร์ติโก้นะ อันนี้จะไม่มีการฉีกขาดนะครับส่วนอันนี้จะเป็นอาการประจำเหมือนเป็นแบบ เป็นน้ำยาลอกเหรอหรือว่ามันเป็นฟิล์มที่ติดไว้นะครับแต่อันนี้ผมเจอหลายคันนะแม้กระทั่งตัว อี สามร้อย ตัวใหม่ก็เป็นนะครับแต่ตัวเบาะคือไม่มีการยุบตัวของฟองน้ำไม่มีการฉีกขาดใดๆนะครับ แล้วก็ผมขออนุญาตขึ้นมานั่งนะครับ สำหรับคนสูงหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดเซนติเมตรนะครับ ก็ เรียกว่าไงดีอะ พื้นที่ headroom ก็เหลือเยอะอยู่นะครับแล้วก็เพดานคันนี้ดูเลย ไม่มีร่องรอยการเจิมใดๆนะครับเพดานคันนี้ไม่มีร่องรอยการเจิมเลยนะครับคอนโซลเป็นไงบ้างคอนโซลสวยๆเนาะ อ่าแล้วก็คันนี้เป็นระบบ push start สามารถเหยียบเบรกกดปุ่ม start ได้เลยนะครับ โอเคเราต้องปิดเสียงก่อนนะครับเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์เสียงนะครับ โอเคนี่ระบบแอร์นะครับก็จะเป็นออโต้นะครับ แล้วก็แยกโซนด้วยนะ แยกโซนดีอย่างไรดีตรงที่ว่าสมมุติอ่าอันนี้เป็นผมว่าเป็นปัญหาทุกบ้านนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ผู้ชายตัวใหญ่ๆอย่างเราก็ชอบความเย็นมากกว่าผู้หญิงตัวเล็กๆบางๆนะครับหรือไหมว่า เรียกว่าผู้หญิงที่ไม่บางก็เป็นคนขี้หนาวแล้วกันผมเชื่ออย่างนั้นนะผมเชื่ออย่างนั้นเพราะว่า อาจจะเป็นเพราะเรื่องกล้ามเนื้อแบบผู้ชายมีกล้ามเนื้อเยอะกว่านะครับก็เลยแข็งแรงกว่าทีนี้สมัยก่อนน่ะรถอ่ะจะมีปุ่มแอร์อยู่อันเดียวแม้กระทั่ง Benz หมุนขึ้นมาเลเวลหนึ่งเลเวลสองเลเวลสามเลเวลสี่ ถ้าเย็นก็ต้องเย็นทั้งคัน นะถ้าจะไม่เย็นก็คือจะไม่เย็นทั้งคันเช่นเดียวกันนะครับทีนี้การแยกโซนนะจะเป็นอย่างนี้ยกตัวอย่างเช่น อ่ะอันนี้เดี๋ยวผม ลองนะสองฝั่งเลยเห็นไหมครับฝั่งนี้ผมปรับยี่สิบห้านะฝั่งเนี้ยฝั่งผู้โดยสารฝั่งนี้ผมปรับยี่สิบสองนะครับ เราจะรู้สึกเลยว่าการคุมโซนของอุณหภูมิอะต่างกันโดยชัดเจนก็เท่ากับว่าไม่ต้องเถียงกันแล้ว ไม่งั้นขับขับไปไอ้นี่เอาแอร์ลงอีกพอเอาแอร์ลงเกิดอะไรขึ้นคนขับรถรู้กันครับ ยิ่งขับทางไกลนะ เหงื่อออกมือใครเป็นบ้างผมเป็นนะ แล้วพอแอร์ไม่เย็นอ่ะหมายความว่าไงโหทีเนี้ยน้ำเหงื่อเนี่ยออกมาที่พวงมาลัยพวงมาลัยลื่นขับไปอันตรายไหมครับอันตรายนะแล้วก็อยากจะให้มือเราเย็นด้วยแล้วก็ให้มือเราแห้งใช่ไหมทีนี้ปุ๊บขับอยู่ถ้าเขาไปปรับแอร์เรียบร้อย เราก็ต้องไปปรับขึ้นอันตรายไหมครับอันตรายที่สองนะครับเพราะว่าต้องไปโฟกัสอยู่กับการปรับแอร์นะครับบอกให้ปรับขึ้นให้หน่อยเขาคงไม่ปรับเขาบอกเขาหนาวนะครับเออต้องบอกว่า บ้านอื่นไม่รู้เป็นไงครับแต่บ้านผมเป็นอย่างนี้ครับเป็นคนที่ไม่ต้องการหลักการและเหตุผลนะครับทำตามความต้องการของตัวเองเท่านั้นนะครับต่อให้เราจะบอกเหตุผลอะไรเข้าไปเขาไม่ฟังนะครับก็เขาจะทำแบบที่เขาทำนะบ้านใครเป็นบ้างกดหนึ่งมากดหนึ่งมาบ้านใครเป็นบ้างบ้านตากล้องผมก็เป็น เป็นปะเป็นใช่ไหมทุกบ้านเป็นหมดอ่ะสองบ้านแล้วมีบ้านอื่นเป็นอย่างไรก็คือ พูดง่ายๆผู้หญิงเป็นใหญ่ในบ้านนะครับแล้วก็ไม่ฟังเหตุผลเราเลยนะครับต่อให้เราจะมีเหตุผลที่สอดคล้องและดีมากแค่ไหนก็ตาม นี่เอาความในใจมาเล่ากันเหรอ อ่าเราเล่นเราเล่นอ่ะถัดมาดูกันต่อนี่ไฟ ambient light เห็นชัดไหมนี่ ซึ่งสามารถปรับได้นะ ปรับในไหนนะครับ สามารถปรับในหน้าจอนี่แหละ เราสามารถกดปุ่มคีย์ลัดตรงนี้ได้ ผมให้ดูก่อนนี่ มี Navi นะครับ มี Radio นะครับ Navi ก็จะเป็นแผนที่เนาะ Radio วิทยุ media ก็เชื่อมต่อโทรศัพท์เอ่ยอะไรเอ่ยนะครับ โทรศัพท์นะครับ แล้วก็การตั้งค่าตัวรถนะครับ ระบบปรับอากาศ เออลืมบอกว่าจะมีภาษาไทยให้ด้วยนะ อันนี้คือข้อดี ระบบช่วยเหลือ Assistant ต่างๆนะครับ แล้วก็มีการตั้งค่าไฟเนาะ ตั้งค่าไฟก็จะสามารถปรับเปลี่ยนพวกไฟ Ambient Light ได้อย่างนี้นะครับ นี่ อันนี้เป็นสีออกน้ำเงินม่วงอยู่นะ เดี๋ยวผมก็อาจจะไปปรับให้เป็นสีอะไรดีอะอ่ะอันนี้ปรับหลากสีกดก่อน อ่า เราสามารถไปปรับสีตรงนี้ได้ สมมุติผมปรับเป็นสีออกเขียวๆแล้วกัน เห็นไหม มันก็จะเปลี่ยนตามนะครับ สีแดงดีไหมสีแดง อ่ะ อ่ะ อ่า เห็นไหมก็จะเปลี่ยนนะครับ แต่ว่าถ้าถามผมว่าสีไหนเหมาะสุดก็จะออกม่วงๆน้ำเงินนี่แหละที่จะเหมาะกับ Mercedes มากที่สุดสำหรับผมนะ มันดูแบบดูหรูหราดีนะครับ แล้วเราก็สามารถปรับหลากสีได้ แล้วก็สามารถแยกโซนได้ด้านหน้าด้านหลังนะครับ ความสว่างบางทีแบบเราอาจจะรำคาญเนาะขับรถกลางคืนใช่ไหมเราก็เอาด้านหน้าลงก็ได้นะ หรือว่าด้านหลังนะครับ ลูกๆอยากนอนนะครับ ไฟมันเป็นรบกวนเขาก็สามารถเอาลงได้เช่นกันนะครับ อันนี้ก็สามารถตั้งค่าในนี้ได้เลยนะครับ รวมถึงว่าการปรับโหมดการขับขี่นะครับ นี่นะครับพอปรับโหมดขับขี่นะครับ ก็จะมาขึ้นที่หน้าจอด้วยนะครับ เห็นไหมครับมีปุ่มยกรถเนาะ อันนี้เป็นโช้ค Airmatic นะครับ สามารถยกได้ก็สูงขึ้นประมาณสามเซนนะครับ มีปุ่ม Parking Assist นะครับ นี่ช่วยหาที่จอดให้ได้ด้วยนะครับ Mercedes-Benz เนี่ยค่อนข้างจะฉลาดเรื่องนี้อยู่เลยนะครับ โอเคนะคุณผู้ชม พวงมาลัยต่อ <laughs> พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะครับนี่เป็นหนังหนัง Nappa นะครับ มี Paddle Shift แล้วก็เกียร์จะอยู่ที่คอนะคันนี้เกียร์ เก้าจี นะ เออแต่ก่อนสมัยก่อนเนี่ยเกียร์ต้องอยู่ตรงนี้เนาะ เกียร์ต้องอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วตัวพวงมาลัยสามารถปรับได้ อันนี้จะเป็นปุ่มปรับไฟฟ้านะครับ เห็นไหมนี่นะครับ สะดวกมากนะครับ อ่าแล้วก็นี่นะครับ เบาะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับ อ่าดูเลยนะ มี memory สามตำแหน่งนะครับ พนักพิงศีรษะสามารถปรับได้ ตัวรองต้นขาสามารถปรับได้ และที่สำคัญสามารถปรับเบาะฝั่งซ้ายได้อีกนี่ดู เห็นไหม แค่เพียงกดปุ่มสามารถปรับเบาะฝั่งซ้ายได้ อ่า ฟังก์ชันนี้สำคัญไหม สำคัญตรงไหนรู้ไหมสำคัญตรงที่สมมุติเราเดินทางไปกับลูกนะครับ เดินทางไปกับลูก ถ้าสมมุติเราจะเอื้อมไปปรับจากฝั่งนู้นเป็นไงครับ อันตรายไหม ถ้าไม่ใช่ไฟแดงห้ามทำเด็ดขาดนะ อันนี้นะครับ ต่อให้ไม่ใช่ไฟแดงแล้วก็สามารถนั่งท่านี้แล้วก็ ปรับให้เขาได้อยู่ใน position ที่เหมาะสมนะครับ ไม่ต้องอมไม่ต้องเอื้อมอะไรเลยนะครับอ่าเพราะว่าอย่าลืมนะ การเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับ มันปรับช้าถ้าเป็นเบาะ manual มือเหรอจะเลื่อนหน้าเลื่อนหลัง กดนี่เลยปุ๊บลากใช่ไหมอันนี้ก็อาจจะต้องเสียเวลาไปกับการเอื้อมอย่างเงี้ยอันตรายนะครับ อันนี้ก็เป็น option หนึ่งนะครับที่ผมมองว่า make sense แล้วก็สมเหตุสมผลแล้วกันนะครับกระจกมองหลังตัดแสงออโต้นะครับตรงนี้ก็จะมีม่านบังแดดนะครับ แล้วก็พร้อมไฟส่องสว่างเป็นแสงสีนวลนะ สวยนะเนี่ยคุณดูไฟในกลางรถของเขานะครับ แสงสีนวลนะครับ สวยงามมากเลยนะครับเออแล้วก็นี่นี่นี่เดี๋ยวให้ดูอ่าสมมติเรากด Navigator เนี่ย อันนี้ปัญหาเมื่อกี้เราพูดถึงปัญหาคู่รักใช่ไหมอีกปัญหาหนึ่งนะครับ ก็คือกินอะไรดีเนาะกินอะไรดี ถ้าอยากกินอะไรก็ป้อนลงไปเลยเนาะหรือว่าจะหาว่าเอ่อเรียกว่าไงเรียกว่าให้เขาหาจุดสนใจแล้วกันที่เป็นร้านอาหารอะไรเงี้ย ก็สามารถทำได้เนาะถูกไหมยกเว้นอยากกินหาของกินอ่าถูกไหมถ้าจะกินปิ้งย่างต้องไปร้านไหนครับจะไปกินปิ้งย่างเกาหลีต้องไปร้านไหนถ้าสมมติอยากกินปิ้งย่างเกาหลี ก็ต้องไปที่เปียงยางปิ้งย่างเกาหลีสองหนึ่งเก้านะครับอ่าใช่ไหมถ้าอยากกินโคซองก็ต้องไปร้านไหน ไปร้านเจมโบลองเจลี่ถ้าอยากกินซีฟู้ดไปร้านไหนครับไปพีพีฟาร์มซีฟู้ดอยากกินเนื้อต้องไปวัวทอง อยากกินเบอร์เกอร์อร่อยอร่อยต้องไปร้านไหนครับต้องไปเบอร์เกอร์บีกู๊ดถูกไหมครับถ้าอยากกินอาหารแล้วร้องคาราโอเกะไปด้วยต้องไปร้านไหนครับ ต้องไปปลาอยู่เย็นนะครับอยากกินสตรีทฟู้ดข้างทางไปร้านไหนครับไปต่องริมทางนะครับอันนี้ยกตัวอย่างร้านอาหารให้ฟังเฉยๆเนาะก็อ่ะก็จะหมดปัญหาไปวันนี้กินอะไรดี จะเจอคำถามจากคนนี้เลย อะไรก็ได้มันเป็นเหมือนการตอบคำถามด้วยคำถามนะก็อาจจะมีปัญหากันผมเชื่อว่าต้องมีคนเคยทะเลาะกันเรื่องนี้เอาพูดตามตรงเลยนะอ่ะให้รถจัดการให้แล้วกันก็คุยกันก่อนไปตามนี้นะอะไรก็จิ้มเลยเชื่อไหมเขาจะบอกว่าไม่เอาอยู่ดี <laughs> เราต้องพูดจนกว่าจะเจอสิ่งในใจเขาที่เขาอยากกินอยู่แล้วนะครับนะนี่เอาความในใจมาเล่ากันเหรอคลิปนี้นะไม่ดีเลยนะถ้าทางบ้านเห็นอาจจะโดนตีหัวก็ได้นะครับ <laughs> มามาลงข้างล่างกัน มามาผมขอย้ำอีกทีแล้วกันรถคันนี้คือ Mercedes Benz E สาม ห้า ศูนย์ E Avantgarde ที่สำคัญเลขไมล์เพียงแค่ แปดหมื่น กิโลเท่านั้นป้ายแดงสองเก้าเก้าประมาณสามล้านนั่นแหละนะครับวันนี้เป็นมือสองก็เหลือเพียงแค่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นสภาพตำหนิต่างๆผมไปดูรอยขนแมวอะไรต่างๆไปแล้วตรงนี้ถ้าซีเรียสเดี๋ยวเราทำการเก็บงานให้นะครับแล้วก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับวิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกเรามีรถให้เลือกมากมายหลายคันอย่าลืมครับคิดถึงรถยนต์มือสองคิดถึงวิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกวิสารออโต้คาร์ซื่อสัตย์จริงใจไม่ทิ้งรถและวันนี้คุณอยู่กับผมปาร์ควิสารออโต้คาร์ครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ